สวัสดีจ้ายายหนูมาแล้วจ้ามื้อนี้มาเก็บแตงไทยขายค่ะพี่น้องจ้า เก็บบักแตงไทยยายหมุนป่า <laughs> หมุนหมุนหาเอาค่ะนี่ โอ้ยสวนบักแตงไทยหกค่ะพี่น้องเอ้ยมาหมุนป่าเอา หมุนป่าหมุนป่าหาเก็บแตงไทยมานี่ นี่ค่ะหน่วยมัน หน่วยมันแอบอยู่นี่ แต่ว่าตัวนี้ ใส่บ้านใดๆเด้อค่ะนี่หน่วยยังหน่อยอยู่ บ้านได้แก่เต็มที่นะคะหาเก็บแตงไทยขายค่ะมื้อนี้ โอ้ยพูนะ หนูกะกัดกินพี่น้องเอ้ยพูนะ เก็บแตงไทยขายจ้ามื้อนี้ หมุน ดงหมุนเรา หน่วยนี่ก็บ่ทันพอเก็บค่ะเขาต้องเบิ่งกันไล่เขาสีขาวๆสว่างสว่างถึงจะเก็บได้นะจ๊ะ มามาจ้ะ ไปสิมาซอยยายเก็บแตงไทยมีแต่เครือมื้อนี้ หกหลายพี่น้อง หน่วยนี่หน่วยนี่ได้บ่เนาะ นี่ค่ะหน่วยหน่วยมัน นี่คือลูกแตงไทยค่ะพี่น้อง นี่ลูกนี่มันอันมันมันอันนี้บ่ค่ะ ลูกนี่ก็พ่อนบ่มพ่อนได้สุกค่ะ ต้องให้มันแก่จัดๆนะคะจังเอาไปบ่มค่ะ เก็บแตงไทยหมุนดงหมุนป่าหมุนเราพี่น้องเอ้ย นี่หน่วยมัน หน่วยแตงไทยค่ะไม่ใช่หน่วยมัน นี่ค่ะ บ่ทันได้สุกค่ะพี่น้อง เก็บเก็บค่ะ เมื่อกี้นี่ยายเก็บไปกองไว้ หน่วยนี่ล่ะ หน่วยนี้ใส่ได้บ่อ๋อมีหอด ตัวยังล่ะ หน่วยนี้ใส่ได้บ่ยายขอบีบดูสิ โอ้โอ้ใส่ได้ใส่ได้ค่ะหน่วยนี้เด็ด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  ได้แล้วได้แล้วนี่ เก็บแตงไทยไปบ่มค่ะพี่น้องจ้ะ แตงไทยไปบ่ม นี่ ที่ยายเก็บกล่องไว้มันอยู่นี่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวยายจะเอาเข่งมาใส่ เดี๋ยวจะเอาเข่งมาใส่นะคะ หน่วยบ่งามค่ะ นี่จ้ะแต่ว่าสุกหวานหวานค่ะพี่น้องจ้ะ นี่หน่วยบ่งามดอกแต่ว่าสุกหวานแซ่บ เก็บแตงไทยไปขายแต่มื้อนี้แต่ว่าบ่ม บ่มให้มันสุกกันเด้อจังเอาไปขายนะคะ มามาจ้ะมาเก็บแตงไทยซอยยาย หมุนเครือแตงไทยมื้อนี้ เก็บแตงไทยไปขาย นี่จ้ะกองหนึ่ง กองไว้ยายเก็บกองไว้พี่น้องจ้าเมื่อกี้นี้ นี่จ้ะ เก็บแตงไทยขายจ้ะมื้อนี้ ถึงสิบ่ได้หลายเฮาก็ขาย ราคาดีค่ะ เก็บแตงไทยไปขาย บ่ค่อย งามแต่ว่าหันลูกลูกหลายอยู่ค่ะมามาจ้ะ เก็บแตงไทยซอยยายหนูเด้อจ้ามื้อนี้เก็บแตงไทยไปขายจ้า แตงไทยลูกใหญ่ๆนะคะ นี่เครือมันพี่น้องจ้ะเครือมันก็จีประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าลูกของเพิ่นนี่อัน บ่ทันได้ แก่จัดจ้ะถ้าแก่จัดแล้วจังเฮาจังเก็บนี่ จังซี่ก็บ่ทันได้แก่จัด หาหาไปเรื่อยๆยายก็สิหาไป หาไปเรื่อยๆค่ะ เก็บแตงไทยขายค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ยังยังเป็นหน่วยอยู่จ้ะ หน่วยยังอ่อนๆอยู่ หน่วยบ่ทันได้แก่จัดเนาะ มาได้จ้ะทุกคนมาเก็บแตงไทยขาย เก็บกองไว้เดี๋ยวยายสิไปเอาเข่งมาใส่พี่น้องจ้ะ นี่นะคะ เก็บแตงไทยไปขายมานี่ ปลูกไรแต่ว่าหัน หญ้าไรค่ะพี่น้องจ้ะ ปลูกไรหญ้าไร <laughs> แตงไทย ลูกงามๆมาเก็บแตงไทยซอยยายหนูจ้ะมื้อนี้เก็บแตงไทยไปบ่มขายจ้ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้กันไหนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะบว่า ซี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ